Goodbye, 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 goodbye. โอเค ด้วยไหมครับ ต่อไปจะเปลี่ยนใหม่ อ่ะฮะ สร้างตัวครูฟสร้างนี่ด้วย อันนี้ และอันนี้ และจะมองไว้ว่า ห้ามเหยียบ ไม่ ห้ามเหยียบสีเทา ห้ามเหยียบสีเทาไอ้เหี้ย สวัสดี เฮ้ย ต้องไปหาหมู่บ้าน เฮ้ยเชี่ยกูจะตกละ แล้วกูจะ มีอะไรหรอก อ๋อรู้แล้ว ถ้าเราห้ามเหยียบสีเทาแสดงว่าเรานั้นขุดสีเทาได้ แต่นี่มันสีขาวเทา มันไง